ในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างของหลักสูตรแบ่งระดับการศึกษาออกเป็น สาม ระดับ คือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยประกอบด้วยสาระการเรียนรู้ ห้า สาระดังนี้ หนึ่ง สาระทักษะการเรียนรู้ เป็นสาระเกี่ยวกับการเรียนรู้ด้วยตนเอง การใช้แหล่งเรียนรู้ การจัดการความรู้ การคิดเป็น และการวิจัยอย่างง่าย สอง สาระความรู้พื้นฐาน เป็นสาระเกี่ยวกับภาษาและการสื่อสาร คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สาม สาระการประกอบอาชีพ เป็นสาระเกี่ยวกับการมองเห็นช่องทาง และการตัดสินใจประกอบอาชีพ ทักษะในอาชีพ การจัดการอาชีพอย่างมีคุณธรรม และการพัฒนาอาชีพให้มั่นคง สี่ สาระทักษะการดำเนินชีวิต เป็นสาระเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สุขภาพอนามัย และความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต ศิลปะ และสุนทรียภาพ ห้า สาระการพัฒนาสังคม เป็นสาระที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การเมือง การปกครอง ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี หน้าที่พลเมือง และการพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม นอกจากสาระการเรียนรู้ทั้ง ห้า สาระ โครงสร้างของหลักสูตรยังกำหนดให้มีกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม โครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประกอบด้วย วิชาบังคับ และวิชาเลือก โดยวิชาบังคับประกอบด้วยสาระการเรียนรู้ ห้า สาระที่ได้กล่าวมาข้างต้น คือทักษะการเรียนรู้ ความรู้พื้นฐาน การประกอบอาชีพ ทักษะการดำเนินชีวิต และการพัฒนาสังคม ส่วนวิชาเลือก เป็นวิชาที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้นเอง โดยยึดหลักการพัฒนาโปรแกรมการเรียน เพื่อกำหนดทิศทางและเป้าหมายการเรียนของผู้เรียน ดังนั้นสถานศึกษาจึงต้องวิเคราะห์ความต้องการ ความจำเป็น และความสนใจของผู้เรียน เพื่อออกแบบโปรแกรมการเรียน ซึ่งประกอบไปด้วยรายวิชาต่างๆ ที่ผู้เรียนต้องเรียนรู้ ทั้งนี้วิชาเลือกในแต่ละระดับ สถานศึกษาต้องจัดให้ผู้เรียนเรียนรู้จากการทำโครงงานจำนวนอย่างน้อย สาม หน่วยกิต